Let's go 8คนเราก็เอา ขอเป็นเถอะสาธุ ฆาตกรก็ยังไม่ใช่ผม เติมน้ำมันแป๊บหนึ่งแล้วกัน เต็มถุง อุ้ยอุ้ย โอ้วันนี้ทำยากด้วยดิ อุ้ยสำเร็จ จะฆ่าผมปะเนี่ย เอ้า ฆาตกรหลุด ไม่มินเลยไม่มึนเลย อีกทีดิดูดอีกทีดิดูด ไม่มินเลย นักรบสกูบ้าอย่างเรา จะได้ ลากเหยื่อลงน้ำหรือไม่ ติดตามใน ด่านต่อไปนี้ ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี ดาวน์โหลดข้อมูล ระบบนำร่อง ปื๊ด เรียบร้อย โอ้ไฟดับไฟดับไฟดับ เดี๋ยวก่อนไป เรียบร้อยครับ อัปโหลดข้อมูล ไปยัง Headquarter เรียบร้อยเอาเฮ้ยโดนปิดประตู เดี๋ยวดูก่อน ห้องไฟมี2โซราดมี2อู้ แว่ ดีกว่า ที่ไหน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย Where is navigation มี2คนว่ะเมื่อกี้ <laughs> กูว่า เหลืองไหม <laughs> นัว <laughs> ข้าเองขดเองวะไม่รู้เลยอะอะไรเนี่ย เหลืองก็เงียบจัดเงียบจัดชัดจริงกับแดงๆ <laughs> หน้าโจรๆอย่างเงี้ยใช่แน่นวล โหวตเถอะพี่น้อง ข้าเองโหวตเองวะ เอ้ยสักทีดิ โหวตม่วงอ้าว เอ้า ทำไมอ้าว ฆ่าเองโหวตเองก็ได้อ้าว โหวตไปหมดอ้าว ฆ่าเองโหวตเองอ่ะ <laughs> เวรกรรม เราโหวตคนดีๆไปได้ยังไง <laughs> คงงงกันไหมเนี่ยคุยกันไปตั้งนาน ตอนนั้นอยู่ห้องแอดมินกับใครบ้างวะ เหมือนสีเขียวกับสีฟ้าเอาลืมบอกว่าเรามีสแกนนะเนี่ย ไม่ใช่วะ เผาวะ เปิดเรียบร้อย ฟิลิป <laughs> มึงปาดสิ <laughs> report ให้ เฮ้ยสีเขียวมาจากไหนวะ วิ่งมาเหรอ เขียวอ่อนปะวะ เขียวอ่อนปะวะจำสีไม่ได้เว้ยตอนที่อยู่ห้องแอดมิน กดน้ำยาไว้ก่อน เอาแกออกซิเจนต้องการคนช่วยเหลือ โอเคมีแล้วตรงนี้ สีดำ เขียวเข้มนี่เอง เดี๋ยวเข้า ต้องให้เขียวอ่อนไปเป็นพยานว่าอยู่ในแอดมิน สีดำคนดี ช่วยเหลือกันไว้ In cafeteria ว่า ไอ้ฆาตกรไม่ใช่ Best who kill เอาเฮ้ย เอ้ยมันจะรู้ป่าวะถ้างั้น S Q Q U อ๋อ E P O ทีนี้ E P O E P O E P O <laughs> Sorry guy เอ้ย skip ด้วยชิบหายแล้ว ไม่น่าเลย ไม่น่า skip น่าจะยิงไปสักคน โอ้ เอาไม่นะ ตามติดชีวิตฆาตกรดีกว่า ว้าว ว้าว <laughs> ว้าว โอ้ไม่ ตอมจะถูกฆ่าแล้ว ไม่ ไม่ ฆาตกรแบบเนียน ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ให้ฆาตกรบอกเลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงไว้ก่อน ไปฆ่าสีดำหรือสีอื่นดีกว่า โอ้ มีแบบ กดแบบพลิกสถานการณ์เปล่า ยังหาไม่เจอครับ ยังหาไม่เจอ ยังหาเหยื่อไม่เจอ เหยื่อบอกรีบทำภารกิจเร็ว อีกนิดเดียว เอาลงท่อไปแล้ว มุดท่อไปแล้ว มุดไปข้างบน อีพอบอกมุดไปข้างบน เสือสีดำ หักคอแน่ หักคอ หักคอแน่ หักคอแน่ <laughs> ถูกหักคอแน่ กรึก เอ้ย คิวคูลดาวน์เปล่าเนี่ย ไม่รู้คิวคูลดาวหรือเปล่านะครับ แอบคุยกับผีด้วยกัน <laughs> Finish task fast I have scan เอ้ย dark green dark green wanna see นี่ <laughs> อยากเห็นไหม นี่ อีพอบอกกูกินสตอมาเยอะ No finish task นี่ black นี่เอาแล้วโยนกันแล้วโยนขี้กันแล้ว dark green พี่น้อง ทอม We would win auto I will scan เอ้ย yes ในที่สุด ชัยชนะก็เกิดขึ้นกับ crewmate ของเรา รอดบนยานจริงอยู่อีก3คน หรือว่าได้แล้ววะควรเอาไหม yes เย้ เอาผมไม่ได้เป็นหัวหน้าห้องแล้วเหรอ ขอเป็นนักฆ่า <laughs> เย้ อันนี้อีกสักด่านหลายด่านแล้วเนี่ยอีกสักด่านเนี่ยก็จะได้เป็นนักฆ่าอีกสักด่านเนี่ย ว้าวหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เปิดเลย แหว <laughs> ที่ไหน คู่ ว่าน้ำเงินว่ะ อ้าวน้ำเงินก็น้ำเงิน น้ำเงินก็น้ำเงินโอ้ตื่นเต้นจังเป็นนักฆ่านี่หัวใจมันเต้นตึกตึกตึกตักตึกตึกตึกตักมันเป็นตึกตึกตึกตักมันเป็นตึกตึกตักตักตึกตึกตึกตักตึกตึกตึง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  I see blue and other with green เอ้ยเอาแล้ว สี blue กับ green เราต้องเก็บน้ำตาลไว้ เลี้ยงเหยื่อไว้ก่อน ตึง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 ตักมันเป็นตึกตึกตักตักตึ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 งตึงตึงตึง ไอ้ที่ blue blue อ่ะ blue กับ blue คือน้ำเงิน แล้วสีฟ้าอ่อนคืออะไร light blue ป่ะ อ้าวหลุดไปคนหนึ่งอีกอ้าว blue I think <laughs> ไม่ตอบดีกว่าเว้ย <laughs> เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราโบย เอาเฮ้ยไม่ตอบแล้วไม่กดเลยครับพี่น้อง โอ้โหนี่ออกกันแบบว่า มาดู <laughs> โหวตใครละเนี่ย โหวตเถอะ โหวตเร็วโอ้โหแปลว่าโหวตนานไป หัวห้องที่สร้างระยะเวลาโหวตนานไป เอ้ยโอ้โห เด้งกันหมดทุกคนคนละโหวต <laughs> เอ้าสีน้ำเงินก็ออกว่ะ <laughs> วิ่งไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้ยไม่ไปก่อน ตึ๊ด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 โอเค <laughs> แว่ <laughs> Self report I think จัดไปเพื่อน โหวตเลย <laughs> เย้มันเป็นตึกตึกตักตักมันเป็นงะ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 ตึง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  <laughs> เย้ Impostor ยังลอยหนู <laughs> เจอกันครับคุณผู้ชม จากกันเพียงเท่านี้ <laughs> จีจี ไปละ เจอกันครับคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่กับ VyCire สำหรับนี้ จากลาเพียงเท่านี้ครับ See you again tomorrow อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับ VyCire Channel กันด้วย